ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว สายการบิน Aeroflot Russian Airlines Global Union Express
เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ
ดังนั้นเรายังคงอยู่ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อจะไปโบสถ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์หยดเลือด โบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอนด์พอล
เที่ยวโบสถ์กันเสร็จไม่พอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พาไปช็อปปิ้งบนถนนเนฟสกี้
ว้าว
ถนนที่ได้ขึ้นชื่อว่าแบบสวยงามที่สุดเหมือนกันช้อปปิ้งไปด้วยชมวิวอะไรไปด้วยไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม มา นี่เราอยู่เซนต์จะบอกว่าอยู่เซนต์บาซิลเหรอ
เหมือนไหม
เหมือนมาก
ใช่แต่อันนี้เขาเรียกโบสถ์หยดเลือด
อืม
ก็คือถอดเขาเซนต์บาซิลมา
ค่ะ
คล้ายๆเลย
อืม
โบสถ์หยดเลือด หรือว่าโบสถ์แห่งการคืนชีพ โบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแด่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองค่ะ ผู้ซึ่งเป็นที่รักของชาวรัสเซียนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยพยายามประกาศเลิกทาสแล้วก็ปลดปล่อยชนชั้นชาวนาและก็กรรมกรให้เป็นอิสระ แต่การเลิกทาสของพระองค์ก็ทำให้พวกเหล่าเจ้าขุนมูลนายทั้งหลายไม่พอใจค่ะ แล้วก็รวมตัวกันวางแผนลอบปลงพระชนกันนับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียว แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ จนมาถึงวันที่พระองค์เนี่ยเสด็จผ่านมาที่ณตรงนี้ เหล่ากบฏก็วางระเบิดขบวนเสด็จของพระองค์ค่ะ พระองค์ก็เลยสิ้นพระชนม์ไปในที่สุด หลังจากนั้นจึงมีการสร้างโบสถ์ครอบหยดเลือดของพระองค์ตรงถนนบริเวณที่เกิดเหตุลอบปลงพระชนในครั้งนั้นเอาไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองนั่นเองค่ะ
จริงๆท่านไม่น่าจะสิ้นพระชนนะแต่ด้วยความที่รักแล้วก็เป็นห่วง
อืม
คนสนิทไง
ค่ะ
โดนระเบิดก็เลยลงไปดูแลพอลงไปดูว่าระเบิดลูกที่สองมาก็เลยเสร็จเลย
อืม ใช่แต่มากกว่าหยดเลือดนะคะข้างในมีภาพจิตรกรรมมีโมเสกสวยๆรอให้เราเข้าไปชื่นชมกันไปเลยดีกว่า
ค่ะ อื ม ไปไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โห
สวยเนาะ
สมมากสมแล้วค่ะนี่
ก็ที่บอกไงนอกจากหยดเลือดยังมีเออความสวยงามรออยู่ในโบสถ์
ภาพโมเสกทั้งหมดเลย ค่ะ
ซูมดูใกล้ๆอาจจะเห็นเลยว่าทุกชิ้นเล็กมากเพดานผนัง
ใช่
มุมนู้นเนี่ยเป็นที่ประกอบพวกศาสนพิธี
อ๋อ
นะแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาก็ไม่มีไม่ได้มีการ
ค่ะ
ประกอบศาสนพิธีอะไรแล้วเพียงแต่สมัยก่อนใช้เออ
อืม
รอบๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเป็นโมเสกที่บอกเล่าเรื่องราว
ค่ะ
ด้านนู้นเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของพระเยซู ด้านนี้บอกเล่าเรื่องราวของเอ่อพระแม่มาเรีย
อืม อืม
อ่าส่วนเห็นรูปนู้นไหม
ค่ะ
อันนั้นพระเยซู
อืม
อ่า ส่วนภาพด้านนี้ก็จะเป็นวันเขาบอกอธิบายวันที่อะไรวันตัดสินโลกวันชี้ชะตาโลกอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ่า
วันสิ้นสุด
เนี่ยดูแต่แต่แต่ละภาพเนี่ยทำจากโมเสก
นี่ที่ยืนนี่แบบว่าอึ้งทึ่งแล้วก็คือแค่วาดภาพจิตรกรรมเนี่ยเราก็ว่าโอ้โหสุดยอดแล้วแต่นี่คือโมเสกอะหินชิ้นเล็ก
เลย ใช่ ใช่คือเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมีแต่โบสถ์นะสวยๆนอกจากเซนต์พันสองก็มีที่นี่ด้วยโบสถ์หยดเลือด
ๆอืม โบสถ์หยดเลือดนี่แหละค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันก่อน นี่ใช่ไหมไอ
นี่แหละค่ะจุดนี้แหละที่หยดเลือดของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองเนี่ยหยดอยู่ตรงนี้เลย
อืม จริงๆศาลาเนี้ยที่สร้างครอบหยดเลือดเนี้ย
อืม
สร้างก่อนที่จะสร้างโบสถ์นี้อีก
ชาวบ้านที่ที่เขาได้รับการเลิกทาสแล้วเนี่ยที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เลิกทาสเนี่ยนะคะเขารักมากก็เลยมาสร้างครอบหยดเลือดเอาไว้
ใช่ เออ เวลาคนเข้ามาโบสถ์นี้ปุ๊บส่วนใหญ่ถามก่อนตรงไหนตรงไหนหยดเลือดอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่เลย
ใช่แต่สวยงามนะด้านข้างมันเป็นประตูเห็นไหม
ใช
ประตู่สีทองถ้าเรามองจากทางนู้นเราจะเห็นเลยว่าโอ้โห
อลังการเลยล่ะ
ใช่เป็นอีกโบสถ์หนึ่งถ้าคุณมาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วนะ
งาม ต้องมาเลยล่ะ
นี่ไงไอ้มุมนี้ไงที่พี่บอกไอ้อะว่าแบบสมัยก่อนเขาใช้เป็นที่ประกอบศาสนพิธี
อืม เขาอลังการทุกจุดอะคือรายละเอียดเขาสุดยอดทุกจุดละเอียดมากอะ
ใช่ อืมอืม ก็ดูดิดูตรงประตูเหล็กเห็นไหมประตูเหล็กนะมีอ้าย แต่คนมาด้านนี้ปุ๊บเงยหน้าขึ้นด้านบนเป็นพระเยซูเลยเห็นไหมเออเห็นไหม
อ๋อ อันนี้พลาดไม่ได้เลยล่ะ
ใช่ เราว่านะ อันนี้ส่วนตัวคืออยู่ในเนี้ย
ค่ะ
สิ่งที่มันทำให้สวยงามคืออะไรว่าแสงมันลอดผ่านหน้าต่างแล้วก็เดินเข้ามา
ใช่
คุณผู้ชมที่จะเข้ามาในโบสถ์หยดเลือดนะคะ ไกด์เตือนเลยว่าสิ่งที่คุณต้องระวังที่สุดคือ
กระเป๋า
ถ้าดูดูอยู่แล้วแบบมีมือแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ได้ได้ตัวต้องระวังเพราะว่า
จะมาถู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 อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพวกมิตรเยอะมาก
ใช่
นะ
มา
ไม่ใช่มิตรภาพนะคะมิจฉาเลยล่ะค่ะ
มิจฉามิจฉาเยอะในนี้ต้องระวัง
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว สายการบิน Aeroflot Russian Airlines Global Union Express
มุมข้างหลังนี่อะไรอ่ะ
นี่เลยนี่คือผู้สร้างเมืองนี้เลยค่ะพระเจ้าปีเตอร์ใช่
พระเจ้าปีเตอร์มหาราชด้วยต้องมหาราชเพราะเป็น
พระเจ้าปีเตอร์มหาราช
The Great เขาเป็นมุมอะไรอะนะ
ทำไม เออหรือว่าทำไมแล้วพระเจ้าปีเตอร์ทำไมหุ่นเป็นแบบนี้อ่ะหัวเล็กตัวใหญ่แล้วมือเป็นกระดูกนี่คือเขาให้สถาปนิกให้โจทย์ไปเลยนะคะว่าสามอย่างในการสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าปีเตอร์
เออ อืม อ่า อ๋อ
อย่างที่หนึ่งก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเป็นมหาราช อย่างที่สองก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าพระเจ้าปีเตอร์เป็นคนสร้างเมืองนี้
อ๋อก็เลยต้องมือใหญ่
มือเป็นกระดูกเลยล่ะ
ๆมืออย่างนี้เลย
เพราะว่ามือแบบมือไม่ใช่มืออิ่มเอิบเหมือนคนทำงานทั่วไป
อืมแต่มือทำเพื่อประชาชนทำเพื่อเมือง
มือ ใช่มือผู้สร้างใช่
อืม
และอย่างที่สามก็คือขอให้มีลักษณะหรือว่าสัดส่วนเนี่ยเท่ากับองค์จริง
ซึ่งมีแค่มีหัว
มีแค่หัวเท่านั้นหัวนี้เนี่ย
ที่เข้า
เขาไปบล็อกมาเลยตอนที่พระเจ้าปีเตอร์สิ้นพระชนม์
อ่า สิ้นพระชนเอาขี้ผึ้งไปอาบเลยอ่า
ใช่ ใช่ก็ไปทำบล็อกมา
จะได้แบบเข้าของจริง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมาที่ป้อมปีเตอร์แอนด์พอลอันนี้เนี่ย
อ่า
ต้องแวะมา
แวะมาตรงนี้ใช่ไหม
มามามาหาท่าน
แล้วไอ้ตรงมือทำไมคนต้องไปลูบอย่างนั้นสองข้างเลยเพื่อ
โอ้อันนี้เป็นความเชื่อเลย
อ่า
ถ้าใครได้ไปสัมผัสมือพระเจ้าปีเตอร์เนี่ยผู้สร้างเมืองนี้เนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ก็นี่แหละค่ะคือพระเจ้าปีเตอร์มหาราชที่เราจะต้องแวะมา
อืม
จับมือท่านสักนิดหนึ่งค่ะ
อ่ะ
ไป
และอีกโบสถ์อีกแห่งหนึ่งซึ่ง มีความสัมพันธ์กับชาวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
ค่ะ
ก็คือที่นี่แหละไอ
เซนต์ปีเตอร์แอนด์พอลนั่นเอง
ใช่ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนสุสานหลวง
ใช่แล้วค่ะก็
อะไรนะเก็บพระศพ
ของราชวงศ์ทั้งหมดเลย
ราชวงศ์โรมานอฟ มันมีรายละเอียดยิบย่อยอีกบางบางคนไม่ใช่ราชวงศ์แต่
แต่
ศพอยู่ในนี้ด้วย
ใช
ซึ่งก็จะเนี่ยตั้งเรียงรายตั้งแต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองที่เลิกทาส
่ อ่าเนี่ยโลงจะสวยเลย
อเล็กซานเดอร์ที่สาม พระเจ้าปีเตอร์
แล้วก็เจ้านิโคลัส
อ่า
คือรวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดใช่
แต่ว่าเขาจะอยู่เป็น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 ครอบครัวครอบครัว
ใช่เป็นครอบครัวไป
นะคะ
สังเกตว่าบนบนโลงทำไมนะไอถ้ามีนกอินทรี
ถ้ามีนกอินทรีสองหัวก็คือ
สองหัว อ่า คนที่ได้เป็นพระเจ้าซาร์ใช่
พระเจ้าตาก
มากกว่ารายละเอียดของโลงศพแต่ละโลงหรือว่าที่เก็บอัฐิเนี่ย ก็จะเห็นความสวยงามของโบสถ์นี้ซึ่งตรงนู้นเนี่ยโอ้โห
อืม สวยงามอลังการเลยทีเดียว
สวยงามมากใช่ใช่เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละมุมแล้วกันเนาะ ไอจะสังเกตไหมว่าโลงแตกต่างจากโลงศพของคนในราชวงศ์คนอื่นๆอันนี้คือพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สอง
ที่เป็นคนเลิกทาสนั่นเอง
แล้วมเหสีใช่ไหมอันนี้ที่เลิกทาสดังนั้นเนี่ยผู้คนที่สมัยเลิกทาสเนี่ยที่รัก
ใช่ ใช่ที่รักพระองค์ก็เลยรวบรวมเงินกันแล้วซื้อหินมาต่อลงแบบนี้ให้เลย
เอ่อ ใช่ ทำให้ใช้ทำคือเหมือนกับอยากให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองเนี่ยได้นอนในโลงที่
สวยงาม
สวยงามและสบาย
ใช่
เออ
ส่วนห้องนี้คือห้องอะไรคะพี่
ห้องที่ เก็บพระศพของพระเจ้านิโคลัสที่สอง
อ๋อ
มเหสี ลูกๆสอง
อีกสองคนนี้ไม่ใช่ราชวงศ์
สองคนที่ไม่ใช่ราชวงศ์และเป็นเพียงสองคนที่ไม่ได้เป็นราชวงศ์แต่อยู่ในสามารถอยู่ในสุสานหลวง
อืม
จำที่ตอนที่ทหารของเลนินเนี่ยตามตามล่าสงชนพระเจ้านิโคลัสที่สองมเหสีเนี่ยอยู่ข้างใต้ห้องใต้ดิน
อืม
ที่แบบเหมือนกับหลบซ่อนอยู่อะไรเงี้ยพร้อมลูกอ่าในนั้นเนี่ยก็มี
มีสาวใช้
สาวใช้แล้วก็หมอหลวงซึ่งแบบเหมือนรับใช้กันมานานนมนานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ยอมอ่ะยอมตายด้วย
ยอมตายด้วยก็เลยพากันสวดมนต์ก่อนที่จะถูกยิงดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาศพมาไว้ด้วยกันเลย
เป็นการแบบว่าให้เกียรติเลย
ซึ่งข้างในไม่ใช่ร่างนะอ่าแต่เป็นเหมือนแบบเป็นอัฐ
เป็นอัฐิแล้วล่ะค่ะ ที่สำคัญที่สุดเราเห็นแล้วเราภาคภูมิใจแล้วก็ขนลุกด้วยก็คือ มีพวงหรีดของประเทศไทยประเทศเดียวนะคะที่ยังคงอยู่จนปัจจุบัน
อืม
ต้องบอกว่าสมเด็จพระราชินีของเรานะคะ
ใช่
ท่านแบบ ทำเป็นพวงหรีดเงินน่ะ
อ่า
จากศูนย์ศิลปาชีพของเรานี่แหละค่ะไม่มีการเน่าเสีย
อืม
จึงอยู่มาจนปัจจุบันและจะอยู่ตลอดไป
อ่าเป็นเครื่องเขาเรียกอะไรนะรักษา
ค่ะ ก็
มิตรภาพ
ใช
ระหว่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่งาม
่ ใช่ ใช่
มุมนี้นี่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมไอ
สำคัญเลยล่ะค่ะเพราะว่านี่อย่างข้างหน้าของเราตรงนี้นะคะก็คือพระเจ้าปีเตอร์มหาราช จะเห็นได้ว่าจะมีเหรียญกษาปณ์แปะอยู่ข้างบนด้วยท่านเป็นผู้ก่อตั้งเหรียญโรงกษาปณ์เป็นคนแรกคือทำให้ที่เนี่ยมีเหรียญกษาปณ์ใช้
ทำไมอ่ะ อ๋อ ก็เลยมีเหรียญอยู่บน
ใช่ก็เลยเป็นอันนี้ค่ะ
ถัดไป
ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น พระนางแคทเธอรีนที่หนึ่ง
อ่า อ่า
ตรงนู้นก็จะเป็นอลิซาเบธ
อ่าครอบครัวนี้ครอบครัวนี้
อันนี้ครอบครัวนี้ ข้างบนนะคะตรงกลางเนี่ยก็คือ พระเจ้าปีเตอร์ที่สามพระนางแคทเธอรีนที่สองในพระนางร้อยชูนะคะอยู่ทางซ้ายมือและตรงขวามือนี่พระนางแอนนาที่ระฆังแตก
อืม อ๋อ แต่เวลาคนที่เข้ามาในนี้นะไอส่วนใหญ่จะหาแบบมุมที่พี่ว่าหาอยู่สองที่คือพระเจ้าปีเตอร์มหาราช
ใช่ค่ะ
กับพระเจ้านิโคลัสที่สอง
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่คนจะเดินหาตรงสองมุมนี้กันซึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ร่วมเดินทางโดย บัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว สายการบิน Aeroflot Russian Airlines Global Union Express
โอ้โหไอ นี่เหรอที่ไอจะพาพี่มาดินเนอร์
แน่นอนนี่ นี่เลยโปรชัตรูดานะคะ
เฮ้ย
ที่นี่เป็นพระราชวังเก่า
อ๋อ
อืม
อ๋อที่เขาบอกพระราชวังนิโคลัส
นี่แหละนี่ละใช่แล้ว
คือที่นี่ คืออะไรด้าด้าเนี่ยเหรอ
โปรชัตรูดา แล้วที่สำคัญตรงนี้นะคะในสมัยยุคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเป็นที่รวบรวมกรรมกรแรงงานมาทำงานมาคิดมากลายเป็นอยู่ตรงนี้เลย
อืม อ่า อ๋อแต่ทุกวันนี้
กลายเป็นที่เราจะมารับประทานกาล่าดินเนอร์ค่ะ
ไม่ใช่ดินเนอร์อย่างเดียววันนี้จะมีแบบว่าระบำลำฟ้อน
อืม อ่าเขาจะมีการแสดงให้เราชมด้วยนะคะ
ใช่ฉันว่าคืนนี้นะไม่ได้เมานะ
อืม
ต้องมีวอดก้าคาเวียร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ไม่ได้เมาส์นะก็คงจะต้องลองล่ะ เราตามขบวนนี้มาเลยดีกว่า
แต่ตอนนี้ไม่มั่นเลยอ่ะเห็นชุดเห็นชุดคนนั้นแล้วฉันบอกว่าฉันดูแบบเดินหนีบๆอย่างเงี้ยพจมานดูเดินหนีบๆเข้าบ้านใส่ทอง
หลังจากที่เราดินเนอร์กันอย่างอิ่มหนำสำราญ และดูโชว์พื้นเมืองกันที่พระราชวังนิโคลัสที่หนึ่งแล้ว ไอกับพี่การจะพาคุณผู้ชมมาเดินย่อยอาหารกันที่ถนนเนฟสกี้กันค่ะ ถนนเนฟสกี้เป็นที่รู้จักกันดีนะคะในฐานะถนนสายประวัติศาสตร์ค่ะ และยังเป็นศูนย์กลางของนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วย ถนนเนฟสกี้มีความยาวประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร เริ่มต้นที่พระราชวังฤดูหนาว ไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟมอสโก ตลอดเส้นทางของถนนเนฟสกี้ เราก็ได้ดื่มด่ำกับความสวยงามของสถาปัตยกรรมสมัยศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ หรือเราจะเรียกว่าเนฟสกี้ Perspective ก็ได้นะคะ ถนนเนฟสกี้นอกจากจะเป็นย่านการค้าที่สำคัญของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้ว ถนนเส้นนี้ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นที่ตั้งของพระราชวัง โรงแรม ร้านค้าต่างๆมากมายเลยล่ะค่ะ ถือได้ว่าถนนเส้นนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญและน่าสนใจมากเลยทีเดียว
ลืมบอกไปว่าถนนเนฟสกี้ตรงนี้นะคะเขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มเดินช็อปกันแบบสบายๆ
เปิดสายเหมือนกันเนาะ
ก็คนที่เนี่ยเขาทำงานกันสายนิดนึงค่ะ
เออใช่
แล้วก็เลิกเร็วด้วย
เช่นว่าเราจะเข้าพิพิธภัณฑ์หรือจะไปติดต่อสถานที่ราชการหรืออะไรก็ตามออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยสิบโมง
อืม ค่ะ สิบโมง
ใช่ต้องรอให้เปิดงานได้ดังนั้นร้านรวงแถวนี้ช็อปกันได้ถึงสี่ทุ่มเลยยาวหน่อยแต่ว่านี่ดีมันเป็น
ใช่แล้ว
summer
โอ้โห
นี่คือสามสี่ทุ่มก็ยังดูแบบสว่างไสวไงนี่ถ้าเป็นหน้าหนาวมาก็คงคงไม่คงไม่ออกมาเดินเนาะ
มันหนาวมากพี่เดินไม่ไหวอ่ะ
ลบ ลบยี่สิบลบสามสิบแล้วมาเดินช้อปปิ้งอย่างเงี้ยนะคุณใช่ไหมมันก็คงไม่ใช่อันนี้เดินแบบอากาศสบายๆบนถนนเนฟสกี้
ใช่ นี่สามทุ่มกว่าแล้วด้วยนะ
ใช่
จะสี่ทุ่มแล้วดูแดดสิ
อันนี้
Yes.
เราคิดว่าอันนี้แพงที่สุดแล้วปรากฏว่า คุณพี่เขาบอกว่า
อ๋อ
heavy
อันนี้อันนี้เบากว่าใช่
อันเนี้ย natural natural อันนี้ผ่านการอะไรนะไอ
บีบอัดมาแล้วอันนี้มีน้ำหนักนิดนึงแต่อันเนี้ยอันนี้คือของธรรมชาติเลย
ใช่ อันนี้ของไอนี่ของพี่เบาๆจ้าล้านสาม
โอ้
ล้านสามแพงกว่าไอเนี้ย มากกว่าเท่าตัว
ใช่ นี่
ของไอ้น้องชิ้นนี้
ห้าแสนกว่ารูเบิลเท่านั้นเอง ห้าแสนกว่าไม่ใช่ปัญหา
อันนั้นไข่นกกระทาหรืออัมพันจ๊ะ
อำพันอำพันเพราะว่าพกบัตรเครดิตธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยมาด้วย
ชาร์จแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในการรูดในต่างประเทศ
แน่นอนพี่เอาปะล่ะ
เอาสิ
เอามา
เอาเอาเอาไข่นกกระทากี่ใบเนี่ย
โอเคโอเค เอานี้ป่ะ
พอดีเลยทอดทั้งสุก อันนั้นอัมพันหรือไข่นกกระทา
อันนี้น่าจะเป็นไข่นกกระทา
อ๋อไข่นกกระทาไม่ใช่ลูกปิงปองใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ยแพงที่สุดในร้านแล้วอยากได้ซื้อเลย ด้วยบัตรเครดิตธนาคารไอ
ธนาคารซี ไอ เอ็ม บีไทย
เอ็ม บีไทย บัตรเดียวที่เกิดมาเพื่อการท่องเที่ยว โอ้โหเต็มอิ่มกันไปเลยเนาะสำหรับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
อืม ใช่แล้วค่ะ
จริงๆตอนแรกอยู่มอสโกว่าอิ่มแล้วพอมาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี้
นี่ถือว่าโอ้โหนี่เลยถึงนี่แล้วถึงคอเลย
จุกนี้วังนะ
อ่า
วังก็จุกโบสถ์ก็จุก
เราจะไปไหนกันต่อล่ะคราวหน้า
ไม่รู้ไปไหนแต่เรายังไม่หยุดออกเดินทางอย่างแน่นอนค่ะเพราะเราคือพาซ่าบาซา
อืม ค่ะ พาซ่าบาซา
สัปดาห์หน้าพาซ่า BAZAAR จะพาคุณไปเกาะในฝันสวรรค์ของคนรักทะเล มาลดีฟ ประเทศหมู่เกาะที่มีความงดงามบริสุทธิ์ของธรรมชาติเป็นจุดขายหลัก หาดทรายขาวละเอียดฟ้าสีครามน้ำใสราวกับแก้ว ออกเดินทางไปพร้อมกับเราค่ะพาซ่า BAZAAR